Hello, good morning everyone. สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกันเป็นครั้งที่2 ครั้งนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Alphabet เหมือนเดิมค่ะ คาบแรกเราเรียนเกี่ยวกับการออกเสียง Alphabet A ถึง Z มีทั้งหมด 26 ตัวใช่ไหม วันนี้เราก็จะมาเป็นเกี่ยวกับ การเขียน จะเป็นเกี่ยวกับการเขียน Alphabet เขียนตัวเขียนเล็กแล้วก็ตัวเขียนใหญ่ อาจจะ งงแบบงงว่าอันนี้คืออะไร ตัวนี้คืออะไร มันยังดูไม่ออกกันใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็จะมา เป็นการดูคลิปวิดีโอการเขียนตัวเขียนตัวเล็ก แล้วก็ตัวใหญ่ นี้เรามาลองดูกันนะคะ ตั้งใจดูนะ จะมี homework ให้ทำ
A B C D
นักเรียนก็จะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่าวิธีการเขียนเนี่ย ก็ยาก และก็ไม่ง่ายของแต่ละตัว
E F G H I J K L M N O P.
Q R S T U V W X Y Z.
คราวนี้นักเรียนก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีทั้งความยาก แล้วก็ความง่าย ตัวไหนยากก็คือยากตัวไหนง่ายก็ง่ายเลย สามารถเขียนได้ นี่นักเรียนก็เห็นนะคะว่า เนี่ย ในสมุดการบ้านนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนคัด A ถึง Z เป็นตัวเขียนทั้งหมดนี้ ให้เขียนใส่ในกระดาษ เหมือนเดิมค่ะหน้าหลังก็ได้นี่อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ อันนี้นะ เห็นไหมคะว่าช่องนึงเนี่ย เราก็จะขีดเส้นให้มันเป็นกึ่งกลางให้มันสามารถได้เขียน A ถึง Z ได้ เขียน A ถึง Z ตัวเล็กได้นะคะ นี้การเขียนเนี่ยก็จะมี2อย่าง จะทำด้วยดินสอ หรือจะทำด้วยปากกาก็ได้ ถ้าปากกาก็จะเน้นให้มันเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ปากกาก็จะเน้นให้หัวแหลมหน่อย ส่วนดินสอ ยังไงยังไงยังไง นี่ก็จะเหลาให้แหลมหน่อย มันจะได้เขียนได้ ใครถนัดใช้ปากกาหรือใครถนัดใช้ดินสอเนี่ย ก็แล้วแต่คน นะคะ แล้วแต่ความถนัดของนักเรียนเลยว่าจะเลือกใช้อันไหน ให้ตัวเองเนี่ยเขียน A ถึง Z นะ ส่งถ่ายรูปส่งมาใน โน้ต เดี๋ยวครูจะสร้างโน้ตไว้ในกลุ่มของแต่ละห้องนะคะ อันนี้ก็ แล้วครูก็จะมีตัวอย่างอยู่ในคอมเมนต์นะ ในแสดงความคิดเห็นของโน้ต ว่าวิธีการเขียนเนี่ยเขียนยังไง แต่เริ่มยังไง ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ Goodbye นะคะเด็กๆ Good luck นะคะ.